ครับสวัสดีทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova กับ Knights Chronicle เช่นเคยนะครับเพิ่งพูดไปแมปๆว่า Dungeon Puzzle จะมานะครับแล้วก็มาแล้วครับวันนี้เป็นวันแรกเนาะวันที่เก้ามีนาคมสองห้าหกศูนย์นะครับตารางเวลายังไม่ออกเพราะฉะนั้นต้องหมั่นเข้ามาดูนะครับถ้าถ้าถ้าออกแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับว่ามันมาเมื่อไหร่ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับคือตอนนี้ตารางเวลาของของกิจกรรมนี้ยังไม่ออกน่าจะออกพรุ่งนี้นะน่าจะออกพรุ่งนี้นะครับอ่ะไปลุยกันเลยครับก็ดันเจี้ยนอ่ามันจะสุ่มนะครับมีเบอร์หนึ่ง สอง สามนะครับเราจะต้องหาให้ครบเก้าแผ่นใช่ไหมเพื่อที่จะเปิดเรียกตัวละครนั้นนะครับไปลุยกันเลยนะครับก็มีความระดับความยากระดับเดียวคือระดับยากและก็ไม่ใช้ energy นะครับจัดไปเลยเล่นแบบ multiplayer เพื่อเพิ่มอัตราการ drop ครับ สูตรเดิมนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนแรกก็ อ่าถ้าถ้าเพิ่งเข้ามาครั้งแรกตั้งตั้งตี้เองนะครับตั้งตี้เองดีกว่านะครับ
世界一のモンスター
dungeon นี้เป็นอ่า
私だよ。
เป็นธาตุ ไอตัวบอสอะนะเป็นธาตุลมนะครับ สีเขียวอะสีเขียวเออนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องใช้อ่าไฟฟ้าไปสู้นะครับ มาดูไปพร้อมกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะเข้าสดๆเลยเพราะว่าตอนช่วง closed beta เนี่ยอ่ามันแจกตัวละครตัวนี้มาเลยไงแบบหกดาวแล้วแบบปลด limiter ครบเลยนะมาแบบเทพเลยนะครับก็อ่าไม่ได้ลงล่าด้วยตัวเองนะครับคราวนี้ลองมาลงล่าด้วยตัวเองเพราะนั้นอย่างที่บอกนะฮะเช็คเวลาให้ดีมากี่โมงอะไรยังไงลูกน้องเป็นธาตุอะไรเอ่ย จัดไปครับเป็นธาตุมืดนะครับโอเคเพราะนั้นใช้ตัวละครอ่าไอพวกเด็กไอเด็กแก่แดดเนี่ยหัวขาวเนี่ย มาลงก็จะดีนะครับศัตรูค่อนข้างเก่งเลยนะเนี่ย ดูดิยิงไป สองพัน ลดแค่นี้เลือดน่าจะประมาณหมื่นหนึ่งนะฮะ นี่ขนาดผมอ่าใช้ตัวนี้เป็นหัวหน้านะธาตุไฟกับธาตุมืดจะยิงแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้มิดไปตัวหนึ่งครับน่าเสียดาย บวกเลยอย่าคิดมาก สตันไปหนึ่งคนครับ แหมโหดจริงๆครับ โอ้โหดูมันฮิวฮิวสามพัน ขนาดตัวที่ยิงแรงที่สุดในตีคือตัวกลางนะครับตัวนี้มันยิงแรงไง เออ แย่แย่แย่ไอตัวนี้ก็ติดสตัน เออเยี่ยมครับโกมาครับเรียบร้อย เออไอตัวนี้มี skill บางครั้งโจมตีไปอ่ะมันจะรี cooldown ใช้ skill ต่อได้ใหม่เลยนะครับ โอเคมาบอสครับ wave ที่สองนะครับมีบอสมาขั้นกลางแบบนี้เป็นอะไรที่แบบว่าอือหือจริงๆอือหือจริงๆ เพราะฉะนั้นการเอาตัวละครที่โจมตีเดี่ยวแรงๆเข้ามาก็เป็นเป็นความคิดที่ดีเช่นแมวอ่าอะไรอย่างนั้นเพราะแมวก็เพิ่มแมวอ่า skill leader เหมือนกันเหมือนกับตัวนี้ก็คือเพิ่มความแรงให้ธาตุมืดกับธาตุไฟ อ่าไฟฟ้านะนะอ่าสีแดงกับสีม่วงเนี่ย เพิ่มขึ้นอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเลย ก็จะมี skill ulti เป็น skill เดี่ยวที่ค่อนข้างรุนแรง แต่เราต้องดู wave ต่อไปด้วยว่าอ่ามันมากี่ตัวนะครับ สู้ๆ อื ยิงกว่าจะได้ยิงติดมือไปสอง turn แล้วก็ยิงว่าวอีกแม่ โอเคครับ cooldown ลดด้วยนะเมื่อกี้มันขึ้น wave สุดท้ายครับ เดิมตึมตึมมาแล้ว
邪悪な者は処刑されるべき。
โอเค เนี่ยแหละครับน้องคาริสนะครับเพราะฉะนั้นเอาธาตุเอาแมวลงจะดีที่สุดนะครับเนี่ยดูเด็ก skill หมูก็แม่ เข้าแค่อ่าห้าพันนะฮะนี่นี่ใช้ ulti เลย <laughs> คนที่ใช้ Cranial Spell ควรจะเป็น ธาตุที่ได้เปรียบนะครับคนนี้ไม่น่าใช้เพราะเป็นธาตุมืดจริงๆน่าจะให้พวกธาตุไฟฟ้าใช้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเขาอาจจะไม่รู้นะฮะ Cranial Spell จะขึ้นอยู่กับธาตุที่กดใช้นะครับ เออโอเคครับ reload ไปเลยครับใช้ skill อย่างรุนแรงครับใช้ skill ที่สองนะครับจะแรงกว่าในกรณีนี้เป็นเป้าหมายเดียวนะครับ ผมตอนนี้ได้แค่ตีธรรมดาครับ อือหือ มี skill หมู่ครับ ยิงเลย ไม่ต้องใช้ท่าหมู่ก็ได้แหม go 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 จะตายหนึ่งตัวครับฝั่งเรา ซูมซูมซูมเลยนั่นแหละครับ หยิบกระสุนออกจากร่องนมนะฮะโอ้โหทีเดียวตายโอ้บอกแล้วไอ้ตัวนี้แรง เออ น่าจะแรงกว่าน่าจะแรงกว่าแมวด้วยเออ เพราะว่ามี skill buff ให้ตัวเองนะครับ เออถ้าจำดูไม่ผิดสองโอ้โห ดูดิโอ้ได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 ้หลอดอันนี้ด้วยไว้ไว้ปลด limiter นะครับขวดม่วงแต่ได้น้อยนะครับแล้วผมก็ได้อ่าผลึกช่องที่สามมาครับ เรียกได้ว่ามากับดวงจริงๆครับ นั่นแหละมีเวลาสี่สิบสองนาทีนะฮะลงได้รีบลงครับผมเดี๋ยวเราอีกสักด่านหนึ่งกันละกันผมคิดว่าคนลงเยอะครับ อ่า
エルチェベート。
น่าเสียดายครับตัวนี้จินจินบวกความสามารถอะไรนะอ่าไม่เป็นไร นี่คือในกรณีที่อ่า ลองดูนะครับหัวหน้าไม่ได้มี skill support เราหรือไม่ได้เพิ่มความแรงจะดูว่าอ่า เล่นยากไหมนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ สำหรับวันแรกที่มานะครับก็คือมาช่วงหนึ่งทุ่มอันนี้เวลาประเทศไทยเนาะ หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครับใครที่พลาดเข้าไม่เป็นไรนะฮะรอดูตารางเวลานะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้นะครับตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะเออ เผื่อมีคนถามนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับถ้ามันอัปเดตแล้วนะครับ โอเค ผมก็ลืมเปลี่ยนน่าจะเอาแมวเข้าเออแต่คนนี้ผมไม่มีหกดาวแฮะ ถ้าผมมีหกดาวจะเอาคนนี้เข้านะยิงแรงดิ ยิงสิอย่าคิดนานเออไม่ต้องคิดนาน จัดไป skill ulti มู มีประโยชน์แค่ wave แรก wave เดียวเท่านั้นแหละครับ จัดไปแอโรรินโอเค ไว้เคลียร์ไว้เคลียร์ นี่ครับนี่ก็เป็นอ่าพาเคียสวินขาวเหมือนกันนะครับคนนี้ มาเลย แจ็คคอกนะตัวนี้นะฮะชื่อแจ็คคอก ยิงไปเลยธรรมดาก็พอแล้วเข้าแรงอยู่ ว้าทำไมคิดนานจังอ่ะพี่น่าจะไม่อยู่แล้วมั้งเนี่ยโอ้เซ็งเซ็งเซ็ง มารยาทของการเล่น multiplayer พยายามอยู่หน้าจอด้วยนะครับไม่งั้นพวกเราก็รอไปเถอะ จัดไปควงสว่าน ปุ้งปุ้งติดคีย์ด้วยครับจัดไปหกพัน ยิงรัวโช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 หลบได้ <laughs> แทบร้องไห้เลยนะครับ สู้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  ไอ้นี่ไม่อยู่ชัวร์เลยเนี่ยมันเซ็งตรงนี้แหละครับ คือแต่ละคนจะมีเวลาในการควบคุมสิบวินะครับ อืม โอ้มันหลบได้อีกแล้วครับ อ๋อมี skill ตีหมู่เลยครับอ๋อไม่หมู่ไม่หมู่สามคนนะฮะ ติด stun นะครับ แต่ติดแค่ turn เดียวครับไม่เป็นไร โอเค เอาไปแล้วครับ โอเคมันใช้ skill เลยโอเคไม่เป็นไร เนี่ยไอ้นี่เพิ่ง buff ไปเสีย buff เปล่าๆเลยครับ นี่มีเคาน์เตอร์ด้วยครับเมื่อกี้ นี่ครับตีธรรมดาก็ปาไปเกือบสามพันแล้ว เวลามันมีจำกัดเนี่ยมันต้องรีบเล่นเร็วๆ สู้ๆเว้ยสู้ๆโอเค มาครับ ตึงตึงตึง
処刑されるべき。
สวยเชียร์ คลาริส ulti ไปเลยเอออ้าวไม่ ulti วะอ๋อยิงเดี่ยวแรงกว่ามั้ง เจอมัน ulti เลยครับผม heal เป็นเป็น heal นะฮะ ผมใช้เลยแล้วกันนะครับคานิเอล spell ขึ้น weak ด้วยเห็นไหมครับเป็นหมื่นครับผม อย่างที่บอกนะฮะพยายามใช้ท่าที่ได้เปรียบนะครับ สู้ๆอืมยิงคีสองพัน รู้สึกผมจะตีแรงกว่ากว่าคนนี้นะ อือหือจัดไปติดพิษครับ ไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าพิษเลือดไหลเลือดไหลเออจะเสียเลือดก่อนก่อนสั่งการนะครับ สู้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 โอ้โหตายเลย <laughs> อย่างแรง เพื่อนคนที่ตายยังไม่ต้องออกจากการต่อสู้นะครับเพราะว่ามีคำสั่งเฮลมันจะอยู่บริเวณเนี้ยกดรัวๆเฮ้ยผมก็ตายกำ นี่ไง ไฟนะครับ เนี่ยกดไฟสู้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 ครับจะรีเลือดครับ เฮ้ย
守って。
ทำไมตีผมไม่ไหววะเฮ้ย ตีไม่ไหว โอ้โห งงเลยครับ คือไม่นึกว่าจะโดนแรงขนาดนี้นะ เพราะฉะนั้นก่อนต้องฆ่าให้ได้ก่อนมันจะ buff ครับ โอเค อันนี้เขาถามว่าจะดูเทคนิคการผ่านด่านนี้ไหม ไม่ไม่ดูไม่ดู เดี๋ยวผมแก้ตัวใหม่ครับ คือผมเป็นหัวหน้าเองดีกว่า พยายามหาคนที่พลังโจมตีสองเท่าอ่ะเป็นหัวหน้า ไม่ใช่สองเท่าขอโทษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นแมวดีกว่า
貴族は平民を守る。
เปลี่ยนแมวก็แล้วกัน เนี่ยครับ
平民。
あんたら人間こそ怪物みたいなもんでしょ。
เร็ว เอา energy ไม่พอกำกดหวดเลยแล้วกัน สิบแคสจัดไป จะได้ไม่เสียเวลาครับ คือเหมือนกับว่าอ่าลงแค่ครั้งแรกนะที่ฟรีอ่ะ ไม่เสีย energy ลงครั้งต่อไปเสีย สามสิบ energy นะครับ แต่ว่าคนที่ไม่ใช่หัวหน้าห้องอ่ะ ไอเนี้ยมันฟรีอยู่แล้วนะ มันฟรีอยู่แล้ว โอเคครับ ลองดูครับการต่อสู้รอบนี้ครับ เปลี่ยนแมวมาแล้วครับ เน้นย้ำนะครับ ก็พยายามหาคนเนี่ยเนี่ยดูดิ คนที่จะได้โบนัสคือมีแค่สามคนฝั่งนี้นะครับ ที่เป็นไฟฟ้านะครับ เนี่ยบางทีเอาพาเคียสวินขาวมาก็เท่านั้นอ่ะ เพราะว่าไม่ได้รับโบนัสนะครับ ก็จะตีสู้สู้คนอื่นไม่ได้นะ อันนี้ออกแนวกัดนิดนึง จิกจิกนิดนึง <laughs> จิกนิดนึง เพราะว่าเราไม่มีกับเขาครับ <laughs> จัดไหม โอ้โห โอ้โห ขอถอนคำพูดดีไหมเนี่ย เดี๋ยวเราก็ได้ครับ คนนี้นะฮะ รีเบคก้านะครับ ตอน closed beta ก็แจกเนาะ รีเบคก้าเนี่ย แล้วก็ login ครบ ยี่สิบแปด วันก็ได้นะครับ รีเบคก้า โหดดี จัดไป สับไป เอ้ยนี่ ไอ้นี่มี skill เพิ่มความเร็วในการโจมตีกับความแม่นนะครับ ไอ้ไอ้คนเนี้ยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นหัวหน้า จะได้อ่าความความแรงของธาตุลมกับธาตุแสงนะครับ ลมกับแสงนะครับ สีทองกับสีเขียวอะโจมตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สู้ๆฟันไปอีกทีนึง โอ้โห ใช้ ulti เลยเหรอ ulti หมู่นะครับ ตัวนี้ แรงเป็นตัวที่ฟันค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย อย่าเปิดโอกาสให้มันโจมตีครับ
邪悪な者は処刑されるべき。
เดี๋ยวผมจะ buff ตัวเองก่อนเพราะว่า ผมจะมีโอกาสคีสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเนี่ยท่านี้นะครับ เนี่ยเพิ่มอัตราการ critical และหลบหลีกนะครับ ใช้ท่านี้ก่อนครับ นี่ เฮ้ย skip เลย หมื่นเดียวนะฮะ อย่า อย่ากด อย่ากด น่าจะให้พวกธาตุไฟกดนะ ไฟฟ้านะ ไม่เป็นไร ก็ยังเข้าอยู่ครับ หมื่นหนึ่งเหมือนกัน สู้ๆ โอ้โห ผมไม่ต้องใช้ skill แล้วมั้งเนี่ย <laughs> เฮ้ย แต่มันโกรธอะนะ โอเคนะครับ ก็พยายามหาท่าที่ชนะทางเข้านะครับ เห็นไหมจะง่ายง่ายเลย นี่แมวผมยังไม่ได้ใช้ skill เลยนะเนี่ย เออ แมวผมใช้ skill ก็น่าจะเข้าหลายหมื่นอยู่ โอเคครับ ได้สล็อตที่หนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมก็ต้องลงไปอีกเรื่อยๆจนกว่าจะได้สล็อตที่สองนะครับ อ่านี่ก็คือบรรยากาศนะครับ อ่า บรรยากาศของดันเจี้ยนสะสมจิ๊กซอว์นะฮะ ตอนนี้มีภารกิจอีเวนต์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าผ่านดันเจี้ยนจิ๊กซอว์เนี่ย อันนี้เป็นดันเจี้ยนประจำวันเนาะ ก็จะมีอ่าได้รับนะครับเงินห้าหมื่นนะครับ อันนี้เป็นต่อวันนะ แล้วก็มี เอ้ยไม่ใช่ต่อวันนี่เอ่อ quest นี้จะไม่ใช่ต่อวัน แต่จะเป็นอ่าผ่านห้าครั้งอ่ะ เออ ครั้งแรกได้ห้าหมื่นครั้งที่สองได้แสนหนึ่งอ๋อไม่ใช่สองครั้งดิพูดผิดพูดผิดเออเอาใหม่ใหม่สองครั้งแรกได้ห้าหมื่นชนะครั้งที่สามได้แสนหนึ่งแล้วมันก็มีสี่ครั้งห้าครั้งอะไรเงี้ย ก็จะจะได้เงินเยอะไปเรื่อยๆ มีทั้งอ่าดันเจี้ยนของคาริสกับเฟรเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลงห้าครั้งนะครับ เป็นอย่างต่ำของแต่ละคนเนี่ย ก็จะได้รับเงินค่อนข้างเยอะ น่าจะประมาณห้าแสนเลยล่ะ อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็ขออ่าปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขอไปลุยกับน้องคาริสต่อนะครับ แล้วก็อย่าลืมเดี๋ยวจะอัปเดตตารางวันของสาวๆเหล่านี้ไว้ให้ด้วยนะครับ ติดตามได้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีในการล่าจิ๊กซอว์ครับ